พี่หมากค่ะพูดถึงงานวันนี้ค่ะมาเป็นเจ้าชายลงบอลลูนเป็นไงบ้างคะ
โอ้โหเจ้าชายเลยครับผมก็เป็นงานเฉลิมฉลองนะครับ Let's Celebrate นะครับ
ค่ะ
Central เข้าสู่ปีที่22024 นะครับผมก็เป็นงานเลี้ยงฉลองนั่นแหละครับ ก็ให้คุณลูกค้าได้มีความสุข แล้วก็ให้สร้างสีสันความบันเทิงให้กับคุณลูกค้าครับ
ค่ะ ต้องเป็นเจ้าชายเลยต้องลงบอลลูนเลย
เจ้าชายไหม <laughs> เจ้าชายไหมอ๋อเหรอเจ้าชายไหมครับผมก็ตามนั้นก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้ทำหน้าที่นี้ครับ
ค่ะวันนี้ขอแซวว่าไม่ลืมเนื้อเนอะ
ไม่ลืมครับ <laughs> วันนี้จำได้
วันนี้
เออ
วันนี้จำได้วันนี้จำได้
จำได้แต่ไมค์ไม่ดัง
ใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยดังใช่ไหมใช่ไหม
แต่ไมค์ไม่ดังเลยวันนี้ ไมค์ไม่ค่อยดังเลยวันนี้
เออเออผมก็ว่าอยู่ครับ
ค่ะแต่ว่าก็เต็มที่
เต็มที่
เต็มที่เต็มที่ครับ
ค่ะช่วงนี้คนจะแซวหมากว่าแบบเจอบ่อยมากแบบงานเยอะมาก
โอ้ยขอบคุณครับก็อย่างที่บอกไปหมดเลยครับเก็บเงินต่อฮะ
ค่ะ
<laughs> ครับผมก็จริงๆก็เป็นโอกาสที่ดีครับผมที่แบบหลังแต่งงานเราก็ก่อนหน้านั้นเราก็อาจจะแบบหยุดหยุดหายหายไปบ้างแต่ตอนนี้หลังจากนี้เราก็ เปิดงานมากขึ้นรับละครอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะยิ่งแต่งยิ่งฮอตเห็นบอกว่าจริงๆมีพรีเซนเตอร์ติดต่อมาเยอะเหมือนกัน
โอ้ยคุณผู้จัดการว่าไงครับ
ค่ะ มีไหมเอ่ย
<laughs> ก็จริงๆก็มีติดต่อเข้ามาเยอะเหมือนกันครับผมก็ดีใจขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆที่ยังให้ความสนใจกันอยู่แม้ว่ายังไม่มีละครตอนนี้อาจจะมีปีหน้านะครับผมปีหน้าได้ชมแน่นอนครับละคร
ค่ะ แต่ว่ายิ่งแต่งก็ยิ่งเนื้อหอมเลย
อืม ก็ ดีครับดีก็ถือว่ายังโชคดียังดวงดีแล้วก็ทำทุกอย่างดีอยู่
งานจุกเลยไหมคะช่วงนี้
ก็จุกๆอยู่นะก็จุกๆอยู่ใช่
ค่ะ
ใช่
ก็คือแล้วช่วงแบบเทศกาลสำคัญนะคะคริสต์มาสปีใหม่มีอีเวนต์เลย
รับครับผมรับ <laughs> รับครับก็จริงๆคุยกับน้องแล้วจริงๆว่าแบบคุยว่าแบบเอ้ยแต่ขอรับได้ไหมในปีนี้เนี่ยไหนๆเราก็ที่ผ่านมาเราก็ทำทุกปีอยู่แล้วแต่ปีนี้ขอได้ไหมปั๊มตังค์ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถ้ามีใครมีโอกาสมีงานหรือว่าไหนก็จ้างมานะครับผม
อ่า อ่า
ตอนนี้ก็รับไปแล้ว
ค่ะ
สำหรับงานอะไรนะก่อนคริสต์มาส Christmas Eve อะไรเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่ไหมคะ
ฮะ
ครับ
คือ
คือรับอีเวนต์แล้วเยอะอย่างนี้แล้วอีเวนต์สำหรับเราสองคนละมีไหม
อีเวนต์สำหรับเราสองคนอ๋อคู่เหรอครับ
งานคู่งาน
ใช่งานคู่งานใจใด
อ่ะ นี่แหละฮะรอคุณลูกค้าที่ใจดี <laughs> ที่เมตตาเราอยู่สองคนนะครับผมได้ครับผมยินดีมากๆตอนนี้
ถ้าแบบแอบถามเลยไปถึงปีหน้าวาเลนไทน์มีไหมคะ
ได้ครับ <laughs> ถ้ามีก็ยินดีครับผมไม่ปฏิเสธครับ
ๆเออ
อืม
ค่ะ
แบ่งเวลาให้น้องยังไงบ้างช่วงนี้รับงานถี่เหลือเกิน
โอ้ยช่วงนี้ก็จริงๆอยู่ด้วยกันตลอดนะครับแล้วก็ที่บ้านน้องที่อเมริกามาด้วยก็อยู่ด้วยกันที่บ้านเลยแล้วก็เราก็ดูแลทุกวันเลยวันนี้ ก็หนีมาเนี่ยจริงๆเขามีกินเลี้ยงกันที่บ้านแต่เดี๋ยวกลับไปกินเลี้ยงกันต่อ
โทษนะคะเจ้าชายกลับบ้านไปล้างจานเหรอคะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ <laughs> ไปเก็บจานครับตอนนี้น่าจะกินกันเสร็จแล้วฮะ
อันนี้
ไปล้างจาน
คือภารกิจสำคัญของการแต่งงานคือ
ล้างจานฮะ
อ่ารับบทพ่อบ้านเต็มตัวเลย
ทำงานบ้าน เต็มตัวเต็มตัว
อันนี้จริงๆใช่ไหมคะว่าล้างจานจริง
จริงๆ <chuckles> จริงๆครับจริงๆเราก็มีแม่บ้านแล้วแต่ว่าเราก็ทำเองด้วยเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เขาทำเยอะอ่ะเออเราก็เป็นคนที่เกรงใจเลย
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะเขาคิมเคยชมว่าหมากเป็นคนล้างจานสะอาดมาก
อ่า
หรอ
เออ
ฝึกมาตั้งแต่เด็กครับ <laughs> ล้างถาดขนมให้คุณแม่ครับฝึกมาตั้งแต่เด็กใช่
อ่า
ค่ะแล้วครอบครัวทางฝั่งคิมจะอยู่นานไหมคะหรือว่า
อ๋ออยู่ถึงสิ้นเดือนครับผมใช่ใช่ไม่นาน
celebrate ปีใหม่เลย อืม ค่ะมีพาไปเที่ยวไหนไหมคะแบบเรา
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆวันนี้เขาก็ไปต่างจังหวัดกันแล้วก็เราก็เนี่ยอยู่ทำงานที่นี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นใช่
พาไปเจอฝั่งครอบครัวเราบ้างไหมแบบพาขึ้นไปบ้านเราไหม
ใช่ครับเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย25นี่มั้งครับเขาขึ้นไปที่เชียงใหม่แล้วก็ฝากคุณแม่คุณพ่อต้อนรับหน่อยเพราะว่าเราเองก็ติดงาน
เพราะเราปั๊มเงินอยู่
<laughs> เราหาเงินเราหาเก็บเงินเก็บเงินครับเต็มที่เต็มที่ตอนนี้
ค่ะอ่ะ โอกาสหน้าจะได้เจอกันที่ไหนคะงานทราบไหมเอ่ยไม่ทราบ
ทราบไหม
ทราบไหม
โปรดติดตามใน IG แล้วกันครับ <laughs> เนาะโอเค
โอเคนะคะ
มีอะไรไหมคะ
มีอะไรไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วโอเคค่ะ
ขอบคุณนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบขอบคุณขอบ